PM 2.5 เนี่ยกระตุ้นไมเกรนได้ คนเป็นไมเกรนก็ทราบอยู่แล้วว่ามีตัวกระตุ้นอะไรบ้าง ความเครียดอากาศร้อนอะไรกันหนึ่งในตัวกระตุ้นที่สำคัญก็คือตัว PM 2.5 นี่แหละนะครับเขามีฤทธิ์ในการที่ไปกระตุ้นได้โดยตรงเลยไอตัว CGRP เนี่ยมันเป็นตัวที่ เป็นสารสื่อประสาทตัวหนึ่งในสมองนะครับที่มันจะออกมาทุกครั้งเลยที่เวลาที่เกิดการอักเสบ พวกนี้มันเป็นการอักเสบระดับเซลล์ที่พอมีตัวกระตุ้นอะไรเข้าไปนะครับซึ่ง PM 2.5 ไปสามารถไปกระตุ้นในตัวนี้ได้ เกิดอาการปวดหัวที่เป็นอาการปวดของไมเกรนนะครับ ส่วนสาเหตุอย่างอื่นก็เนื่องจากทำให้เกิด oxidative stress ร่างกายเราก็จะสร้างคอร์ติซอลขึ้นมา คอร์ติซอลก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มันมีฤทธิ์ที่ไปกระตุ้นผ่านหลายกระบวนการและทำให้เราเกิดการปวดหัวไมเกรนขึ้นมาได้เหมือนกัน หลาย ๆ คนก็คือไม่ได้ป้องกันนะครับ ก็คือพอมันผ่านจริง ๆ ก็ช่วงที่โควิดนี่มันเริ่มเบาบางลงนะครับ หลาย ๆ คนก็เริ่มจะไม่ค่อยใส่แมสเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ อาจจะไม่ทราบว่าตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นอาการของไมเกรนอันนึงได้นะครับ ก็นอกเหนือจากเรื่องของการรักษาไมเกรนแล้วเนี่ยเราก็ต้องป้องกันตัวเองนะครับ โดยการใส่หน้ากากนะครับ เพื่อป้องกันในตัว PM 2.5 ที่เป็นสาเหตุหลักของการทำให้เกิด อาการปวดหัวไมเกรนได้ครับ